สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอแฟรี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ทำการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีธนูของเดือนมกราคมนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้มาช้านะคะ พอดีติดงานเยอะมากเลยนะคะ ขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถลงคลิปได้ตรงเวลานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังบอกไว้ก่อนเลยว่า การเปิดไพ่ยิปซีแบบนี้เป็นการเปิดแบบสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู โอ้โห ช่วงเดือนมกราคมนี่ ดีอยู่นะ การเงินการงานก็ดีอยู่นะ คู่ก็ดี แต่ว่าให้ระวังการเสียทรัพย์บางอย่างเสียทรัพย์โดย อะไรเสียทรัพย์โดย เป็นความที่แบบจำเป็นอะจำเป็นต้องเสียทรัพย์แบบ มันเป็นสิ่งที่ต้องเสีย ให้ใครอาจจะให้ผู้ชายในที่นี้คือ ไม่ใช่การเปย์ไม่ใช่อะไรนะ แต่อาจจะเป็นแบบ ลูกหลานหรือว่าคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนนี้ในช่วงเดือนเนี้ย การงานการเงินก็คือโอเคเลยนะคะ คือเราพยายามไขว่คว้าหาเงินได้แหละ เราพยายามแบบตั้งมั่นตั้งใจที่จะหาเงิน ตั้งมั่นตั้งใจที่จะ ไอ้นี่เพราะว่าคือก่อนหน้านี้มันก็มีการที่แย่มาเนาะ เรื่องการเงินเนี่ย แต่ว่าใน ช่วงเดือนนี้คือมันค่อยๆดีขึ้นแล้วแหละ แต่พอเมื่อเรามีการเสียไปเนี่ย มันก็จะเสียแบบตลอดเลยนะ แต่ตัวเราอะเป็นคนที่พยายามมีความพยายามค่อนข้างสูง เป็นคนที่เนี่ยพยายามอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ก็ระวังเรื่องการเจ็บป่วยเดือนนี้เจ็บป่วยจากตัวเองด้วยนะ หมายถึงแบบเป็นโรคภัยไข้เจ็บจากตัวเองอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วมันก็จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบอยู่ก็โอ้โหเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ อยู่ๆก็ปวดหัว อยู่ๆก็แบบ ไมเกรนขึ้น เป็นโรคที่เป็นโรคประจำตัวนะคะ ช่วงเดือนนี้มันมีเกณฑ์ยุ่ง ยุ่งจากอะไร ยุ่งจากการที่เราจัดการกับ สิ่งต่างๆรอบตัวจากที่แบบ จัดการให้ทุกคนในครอบครัว คือเป็นคน รับหน้าที่รับอะไร หลายๆอย่างนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูก็อย่างที่บอกว่าช่วงเดือนเนี้ย คือมันโอเคอยู่นะ แต่ว่ามันถ้าเป็นเรื่อง เงินอะไรอย่างเงี้ย คือเรายังพอมีกินมีใช้อยู่ แต่ว่า มันก็ต้องมีการเสียไปบ้างเหมือนกัน คือ ในตัวเรายังมีอยู่ แต่มันก็ต้องมีเกณฑ์ที่ต้องเสียโดยความจำเป็นที่จะต้องเสียนะคะ เราก็เสียเยอะด้วย แต่ว่าไม่ได้เสียแบบที่เราเดือดร้อนนะ แต่ว่าเราก็เครียดอยู่ที่แบบ ปกติเราเป็นคนชอบเก็บเงินไง แล้วพอมันเสียเยอะๆเยอะๆเข้าไปเนี่ย ถึงมันจะไม่ได้เสียจนเข้าเนื้อ แต่ว่ามันก็เครียดอยู่ เพราะว่านู่นก็ต้องจ่าย นี่ก็ต้องจ่ายนะคะ แต่เรื่องการงานไม่ต้องกังวล คือช่วงเดือนนี้คุณยังทำงานได้อย่างสบายใจอยู่นะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่ ชอบทำงาน ตั้งหน้าตั้งใจทำงานอยู่แล้ว งานเยอะมาเลยไม่มีปัญหานะคะ ชอบงานเยอะๆ เพราะว่ายิ่งงานเยอะก็คือนำมาซึ่งเงินเยอะ ก็คือราศีธนูคือชอบมาก นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ ความรักก็คือจะแบ่งกันเป็น3สถานะ คือผู้ที่มีคู่ ผู้ที่มีปัญหาและผู้ที่โสดนะคะ ก่อนอื่นเราจะไป ทำนายของผู้ที่มีคู่ก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่ใบแรกมาเลย ลัคนาราศีธนูที่มีคู่แล้วนะ ย้ำว่ามีคู่แล้ว ก่อนจะไปฟังฝากเลื่อนลงไปกด Subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ฟังไว้แบบเหมือนเป็นพอดแคสต์อย่างหนึ่งก็ได้นะ ชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่มีคู่ ในเดือนนี้ ก็โอเคนะ ยังไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องมาแบบ อุ๊ย ยังไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ มีปัญหาในชีวิตคู่อะถ้ามีก็คือแค่เหนื่อยเฉยๆเหนื่อยจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ชาวลัคนาราศีธนูโชคก็มาแล้วนะคะ ใครตั้งหน้าตั้งใจอยากจะมีอะไร อยากจะได้อะไรเข้ามา ตอนนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะ มีโอกาสเป็นเกณฑ์ดีเลยที่ ยังอยากเพิ่มอะไรบางอย่างเข้ามา มีเรื่องดีๆเข้ามาเอางี้ดีกว่าสำหรับผู้ที่มีคู่ ตอนนี้คือ ยังสงบสุขอยู่ ชีวิตคือยังสงบสุขอยู่ นะคะ มันก็อาจจะนิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ยไปบ้าง นิ่งเฉยที่นี้คือเหมือนอยู่ในจุดอิ่มตัว แต่ มันก็ยังมีความที่ท้าทายอยู่นะ คือเป็นอิ่มตัวที่แบบ ไม่ได้หมดรักอะเป็นอิ่มตัวแบบอิ่มตัวเฉยๆ คือมันจะมีช่วงอิ่มตัวแล้วก็ช่วง แบบเฟื่องฟูช่วงท้าทายอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตคู่นะ ใครที่ตั้งใจ เริ่มต้นจะทำธุรกิจกับคนรัก อันนี้แน่ๆทำได้แน่ๆ ใครที่ตั้งมั่นตั้งใจจะเริ่มทำธุรกิจกับคนรัก ที่จะมีเกณฑ์ร่วมลงทุนหรือทำอะไรด้วยกันทำได้ไหม ทำได้นะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้คือมันยังไม่ปังไง คือถามว่าในอนาคตอะทำได้ไหม คือตอนนี้มันยังไม่ปัง แต่ถ้าเราพยายามด้วยกัน ย้ำว่าด้วยกัน พยายามด้วยกันจนถึงที่สุด จนถึงขีดสุด จน แบบ ใช้แรงกายแรงใจทุ่มจนสุดแรงอะ ยังไงทุกๆอย่างก็ปังได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ระวังแต่แรกๆอะมันจะเงียบบอกเลย ใครที่อยากจะทำอะไรแรกๆอาจจะมีเสียมีอะไรบ้างมีขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยใครตั้งใจเปิดร้านหรือ ร้านอาหารบริการอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีขาดทุนไหมมันมีขาดทุนแหละแต่ถ้าให้เราขายอะ ส่วนตัวคิดว่าขายต่างชาติจะรุ่งกว่า เน้น แบบ target ลูกค้าไปที่ชาวต่างชาติอันนี้จะรุ่งกว่านะคะแล้วก็ ถ้าให้เตือนระวังเรื่องอะไรให้ระวังเรื่องคำพูดคำจา อารมณ์ร้อนชาวลัคนาราศีธนูส่วนตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นพูดแบบตรงๆพูดแบบตรงไปตรงมาพูดแบบความผาซากอะไรอย่างนี้แล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ก็คือคุณเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างร้อนค่อนข้างเร็วนะคะคือเจออะไรปุ๊บปับก็คือคุณใส่เลยเนาะทำให้ บางทีก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างทะเลาะกันบ้างหรือว่าแบบปากอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีกันบ้าง นะคะ แต่ช่วงเดือนนี้ยังไม่ต้องกังวลนะ ใครอยากจะสร้างบ้านใครอยากจะสร้างเรือนหอใครอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอะ ทำได้เลยนะคะปัญหามันก็มีเล็กๆน้อยๆแหละแต่เราทั้งคู่อะ จะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะทุกๆคนก็คือแบบ ตั้งใจคอย support เราอยู่เสมอด้วยคนรอบตัวนะคะใครที่อยากจะสร้างบ้านหรือกำลังมองหาอะไรบางอย่างหรือแบบลงทุนหรือทำอะไรไปแล้วอะ มันจะปังนะแต่ว่าตอนเนี้ย คือมันยังหยุดชะงักยังหยุดนิ่งเฉยอยู่ นะคะเรื่องความรักก็คนมีคู่ตอนนี้คือถ้าในเรื่องความสัมพันธ์นะ ก็คือยังไม่ต้องกังวลนะคะแต่ถ้าในแง่การใช้ชีวิตอะ คือถ้าแบบมีวางแผนอะไรด้วยกันอะตอนนี้คือมันยังเงียบมันยังสงัดมันยังไม่เติบโตแต่ว่าในภายภาคหน้าจะมีโอกาสเติบโตไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ ต่อไปจะเป็นการดูสำหรับผู้ที่มีปัญหาชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตอนนี้คือยังสองจิตสองใจไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีจะกลับไปเลือกเขา ที่มีดีตลอดมาแต่ ทุกอย่างดีหมดแต่ เป็นคนเจ้าชู้อะดิ เป็นคนเจ้าชู้เป็นคนหลายใจอะ ยังมีการสองจิตสองใจอยู่นะว่าจะทำยังไงดีทำให้ตอนนี้มีการแยกห่างกันก่อนมีการขอห่างหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าปัญหาที่เราเจอมันค่อนข้างที่จะ รับไม่ได้รับไม่ไหวเนาะเพราะเราก็ เป็นคนไม่ยอมใครอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เลยแบบมีการขอห่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาค่อนข้างรุมเร้าตอนนี้ยังไม่สามารถแก้ปัญหาไปในทิศทางไหนได้นะเพราะว่าความรักที่เจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยยุติธรรมอะ คือเขามีคนอื่นหรือว่าแบบเขายังไม่สามารถรักเดียวใจเดียวเขายังไม่สามารถทุ่มเททุกๆอย่าง อะไรเงี้ยให้เราแค่คนเดียวได้ ทำให้บางทีก็ต้องมีการแยกย้ายกันเกิดขึ้นหรือ บางทีเราก็ขอห่างขอแบบแยกกลับไปทบทวนกลับไปคิดว่า จะยอมไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเขามีเด็กซุกเอาเรา เอาไว้อะ แล้วเราก็ดันไปจับเขาได้ด้วย นะคะปัญหาอย่างเงี้ยแก้ยังไงก็ไม่มีวันหายขาดเพราะตัวเขาเป็นคนที่ไม่ยอม เขาไม่ยอมคิดที่จะปล่อยไป นะ ช่วงนี้คือมันยังคาราคาซังอยู่ นะคะ ในช่วงเนี้ยมันยังคาราคาซังอยู่ คือถ้าแยกก็คือแยกถ้าแยกก็คือจบ แล้วเราก็พร้อมที่จะ move on ไปแล้วด้วยเพราะว่า ถ้ามันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปคือตัวเราเป็นคนคิดแบบนั้นนะคะคือเรายังยึดมั่นในศักดิ์ศรีของเราอยู่ เรายังไม่มีความคิดที่จะไปเป็นเบี้ยล่างไข่นะคะคือเราเสียใจมากจนเกินพอแล้วทำให้ตอนนี้ เราคิดว่าถ้าเขาอะยังไม่เลิก ที่จะ ทำตัวแบบนี้ทำที่แบบซุกเด็กอะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะเราก็ยื่นคำขาดให้เขาไปเลยว่า เราไม่เอาแล้วถ้าจะนิสัยแบบนี้ถ้าจะทำตัวแบบนี้ถ้ายังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีก แล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับมาจูนกันติดได้นะคะแต่ ถ้าถามว่า ถ้าเขาซุกเด็กอะคือมันเป็นแบบ เหมือนแค่ซุกเฉยๆคือไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกอะไรของตัวเขามากนะแต่มันก็ไม่โอเคไงใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะฟังอะไรเราด้วยนะ เขาไม่คิดที่จะฟังอะไรด้วยนะตอนนี้เขายังรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้ผิด ขนาดนั้นคือเขารู้สึกว่า เรื่องที่เขาทำมันยังไม่ได้แย่ถึงขั้นสุดมันยังไม่ได้แบบถึงขั้นอะไรขนาดนั้นตอนนี้คือปัญหามันยังยื้อยุดกันอยู่ มันยังไม่สามารถเคลียร์อะไรกันได้ลงตัวตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงพัฒนาตัวของเขาก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีความต่อต้านเล็กๆในใจอยู่เพราะว่า เขาก็ไม่คิดว่าตัวเขาต้องมาแบบนั่งเดินตามใครต้อยๆหรือว่าทำตามคำสั่งใคร อะไรแบบนี้นะคะใน เรื่องอะไรแบบนี้ทำให้เราต้องแบบใช้ระยะเวลาไปสักพักหนึ่งตอนนี้คือยังไม่สามารถเคลียร์ได้แบบ 100% นะคะ ต่อไปจะดูเป็นสำหรับผู้ที่โสด ชาวโสดลัคนาราศีธนู ดูซิว่า ในเดือนนี้จะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครทำให้แบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างหรือเปล่านะคะ ค่อนข้างไปเร็วนิดนึงนะ มีคนเข้ามา รวยด้วย หน้าตาดีด้วย นิสัยดีด้วย แต่ทำไม เราก็ไม่เอา คือมันเหมือนลักษณะนิสัยหรือสไตล์อะไรกันอย่างเงี้ย คือไปกันไม่รอด คือเขาหน้าตาดีแหละ เขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ หรือว่าแบบ คือบางอย่างอะเราไม่สามารถไปด้วยกันรอดอะนะคะ คือก็พยายามเต็มที่แล้วแหละ พยายามเปิดใจ พยายามทำอะไรด้วยกันเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆ เนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆ ทำให้เกิดการแยกทางกันเกิดขึ้น เพราะว่าลักษณะนิสัยหรือแบบการใช้ชีวิต ทัศนคติอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ค่อยตรงกัน แล้วมันก็ค่อนข้างอึดอัดในชีวิตคู่นะคะ แต่จริงๆอะ ตัวเราหรือเขาอะก็มีความคิดที่จะแบบ สร้าง ชีวิตด้วยกันแล้วนะ แต่บางอย่างมันก็เข้ากันไม่ได้จริงๆนะคะ ทำให้บางทีเราก็ต้องเป็นฝ่ายแบบ ถ้าไม่ได้ก็เนี่ย ไม่ได้ก็พอไว้แค่นั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมี อาจจะเป็นผู้ที่เป็นชาวต่างชาติได้ หรือว่าคนที่แบบค่อนข้างมีเงินอันนี้ได้ แต่ไลฟ์สไตล์ลักษณะนิสัยการใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างที่จะไม่เข้ากัน นะคะ คนนึงอยากได้แบบนึง อีกคนนึงอยากใช้ชีวิตแบบนึง คือมันอาจจะเป็นความที่จูนกันไม่ติดมากกว่าแม้แบบผู้คุณทั้งคู่จะพัฒนาพยายามทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่โสดนะคะ รู้สึกว่าตัวคุณอยากจะใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวแล้วมันจะโอเคมากกว่า จะรุ่งเรืองมากกว่า จะ ทำอะไรได้ดีมากกว่านะคะ คือไม่ได้หวังเรื่องชีวิตคู่แล้ว เนาะ เพราะยังไม่สามารถเจอคนที่ใช่หรือลักษณะนิสัยที่ชอบ ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ต่อไปจะเป็นการดูเรื่องการงานนะคะ การงานชาวลัคนาราศีธนูค่ะ มาดูซิ ใบแรกก็ลงมาละ เดือนนี้เงียบอะสิ ใครที่ทำมาค้าขายหรืออะไรเงี้ย เดือนนี้ค่อนข้างเงียบนะ เดือนนี้เงียบนะ แต่มันก็จะมีคนที่ประจำหรือว่า คนที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่แล้ว อย่างเช่นถ้าใครทำมาค้าขายอะไรเงี้ยซื้อขายอะไรอย่างเงี้ย คือลูกค้าจะเงียบ แต่ว่า ก็มีลูกค้าประจำเข้ามา ในเดือนนี้คือมันเงียบ เดือนนี้คือตอนนี้การงานยังไม่เดิน การงานยังไม่ไปข้างหน้า แต่ ในอนาคตอะเร็วๆเนี้ย ยังไงทุกๆอย่างอะก็ต้องเดินต่อไปและ มันเดินต่อไปในทิศทางที่ดีด้วย เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆ หรือมีอะไรสักอย่างอะ มีโอกาสดีๆเข้ามา ใครที่ทำงานต๊อกๆอะไรอย่างเงี้ย ต๊อกต่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสดีที่จะได้เลื่อนขั้น นะ เพราะว่าทุกคนนะเขาเห็นความพยายามของคุณ เขาเห็นถึง คุณค่าในการแบบใช้ชีวิตการพยายามของคุณเนี่ย ในช่วงเดือนนี้คือ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะ แรกๆก็คือเงียบหายตายจากการสื่อสารทำอะไรก็ไม่ได้ นู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ แต่เดี๋ยวมันจะดีแน่นอน นะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะดี ค่อยๆดีขึ้นทีละสเต็ป มันจะมีอะไรที่มันฟลุกมาทำให้เราแบบ โอ้โห ปังขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้อาจจะมีการ แบบมีปัญหาด้านการสื่อสาร ออนไลน์นี้ได้เหมือนกัน นะคะ ทำให้เราก็เสียรายได้ไปเยอะเหมือนกัน แต่ การงานโอเคนะ เราแค่ต้องทำงานหนักขึ้น แต่ มันดีไหมล่ะ มันดี ทำงานหนักขึ้นแล้วได้มาซึ่งเงิน แต่มันเหนื่อย เหนื่อยที่ตัวเรา เดือนนี้คือเหนื่อยเลย แต่งานโอเค งานเยอะ งานล้นมือ งานเต็มมือ เราเต็มใจที่จะทำ แต่มันเหนื่อย เราต้องยอมรับไว้ด้วยว่าความเสี่ยงที่เราตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหนื่อยนะ แต่เราก็เต็มใจที่จะทำ เต็มใจที่จะยอมรับ เต็มใจที่จะพยายามทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะตัวเราเป็นคนทำงานเพื่อเงิน โอลี่เพื่อเงินเท่านั้น ช่วงเดือนนี้ก็คือรับภาระค่อนข้างหนักหน่อย แต่ถ้าใครตั้งใจอยากเลื่อนขั้น ตั้งใจอยากได้โบนัส หรือตั้งใจอยากจะทำงานให้สำเร็จ present project หรือทำอะไรอย่างเงี้ยให้มันสำเร็จ สำเร็จได้แน่นอนนะคะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยไง มันจะเหนื่อย มันก็เสียเงินค่อนข้างเยอะไปกับการทำงานเนี่ย นะคะ ชาวลัคนาราศีธนู คลิปนี้จะเป็นคลิปค่อนข้างสั้นๆนะคะ ไว้ฟังเป็นพอดแคสต์ระหว่างแบบทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องการเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู การเงินช่วงเดือนนี้เป็นไงบ้าง เมื่อตอนต้นคลิปเราบอกว่าจะมีการเสียทรัพย์กับบุคคลใกล้ตัวใช่ไหม เสียทรัพย์กับใครกับครอบครัวเหรอ แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจหรือ เรื่องการเงินไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว คือยังพอมีเก็บอยู่แล้ว แต่เราอ่ะเป็นคนประหยัดไง เป็นคนชอบแบบเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย การเงินเดือนนี้โอเคนะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายบ้าง สู่ด้วยสู่ร่ายบ้าง แต่ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้เข้าเนื้อ ไม่ได้แบบ กรีดเลือดเนื้อเพื่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยแน่นอน ตอนนี้คือเราใช้จ่ายเพื่ออะไร ใช้จ่ายเพื่อคนในบ้าน หรือเพื่อแบบสิ่งของที่จำเป็น นะคะ แบบใช้จ่ายเพื่อสิ่งของภายในบ้านเนาะ การเงินมันค่อนข้างหยุดชะงักแหละ แต่เราก็ยังมีรายจ่าย ยังมีแบบ สิ่งต่างๆที่ต้องทำอยู่ เราก็เลยต้อง เก็บเงิน เห็นไหม ชาวธนูคุณเป็นคนชอบเก็บเงิน เป็นคนชอบแบบตระหนี่อ่ะ ถึงพอเสียทรัพย์ปุ๊บก็ เสียเงินปุ๊บก็เก็บเงินที เสียเงินปุ๊บก็เก็บเงินที มันก็รู้สึกเสียดาย แต่อย่างที่บอกตัวคุณมันไม่ได้ เดือดร้อนถึงขั้นต้องเข้าเนื้อ ถึงขั้นต้องเอาเงินสำรองมาใช้อะถูกไหม คือมันยังโอเคอยู่ คือมันมีรายจ่ายเยอะแยะแหละ แต่การเงินมันยังโอเคอยู่ มันยังมีรายรับเข้ามา รายจ่ายก็มี รายรับมันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่มันยังไม่ถึงขั้นเข้าเนื้อเนาะ เพราะตัวคุณนี่คือเรื่องเงินแบบ ไม่ได้ยากแค้นลำบาก อะไรสักเท่าไหร่นะคะ ใคร ที่แบบ กำลังใช้เงินหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะว่าแต่ละอย่างที่คุณใช้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์เหมือนกัน บางคนอาจจะซื้อของเข้าบ้าน หรือแบบต่อเติมบ้าน เสียเงินเพื่อแบบการต่อเติมบ้าน การทำอะไรเกี่ยวกับที่บ้านอ่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ เพื่อแบบเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มอะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่บ้าน แล้วมันดีด้วยนะคะ เราก็ต้องยอมเสียไป นะ แต่ว่า ไม่ต้องเครียด การเงินไม่ได้เดือดร้อน มันก็มีใช้จ่ายบ้างตามประสา นะ ตัวคุณยังพอมีเงินอยู่ ยังไม่ได้เดือดร้อนแบบต้องเข้าเนื้ออะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูโชคลาภกันดีกว่า เดือนนี้ชาวธนู จะมีโชคกับเขาบ้างไหม มีโชคหรือมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาดีกว่าเนาะ มีเรื่องดีๆเข้ามานะ เนี่ย มีเรื่องดีๆเข้ามา เรื่องดีจากอะไรจากการทำงาน <laughs> หรือจากบุคคลที่คอย support ท่านอยู่เสมอ นะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามา แต่ ไม่ใช่เรื่องเงินนะสิ อาจจะเป็นเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นคน หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราใจฟู นะ เรื่องเงินคือไม่มีอ่ะ โชคการเงิน เสียสิ ใครอยากเสี่ยงอยากอะไรอย่าทำช่องทางออนไลน์เสีย แต่โชคอะยังไม่มาแต่เรื่องดีๆอะมาแน่ซึ่งเรื่องดีๆในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องดีมาจากเด็กมาจากครอบครัวหรือว่ามาจากการทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นอาจจะเจอแบบแจ็คพอต ลูกค้าใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เรื่องดีๆมีเข้ามาแต่เป็นเรื่องงานมากกว่าไม่ใช่เรื่องเงินเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่ส่วนตัวว่ามองเป็นเรื่องครอบครัวนะ การเงินก็ขึ้นก็บอกอยู่แล้วว่าการเงินชาวลัคนาราศีธนูท่านไม่ได้เดือดร้อน แต่โชคไม่มี โชคคือยากแต่ตอนนี้ไม่ได้เดือดร้อน รอบตัวท่านก็มีเงินอยู่แล้วมีคนที่คอยให้ความสุขมีคนคอยสนับสนุน มีอะไรอย่างเงี้ยมีแต่สิ่งที่รักอะไรอย่างเงี้ยรอบตัวอยู่แล้วนะคะเรื่องดีๆตอนนี้ ก็คือการมีครอบครัวที่สุขสันต์การมีทุกๆคนที่คอย support การแบบ กินใช้กินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยให้มันเบิกบานหัวใจมากกว่า นะคะเรื่องงานก็คือแบบ มันไม่ค่อย toxic หรือมันไม่ค่อยแบบบั่นทอนในท่านเห็นเท่าไหร่ นะคะ โอเคเรามาดูเรื่องอุ้ยขออภัยเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า เมื่อตอนต้นคลิปบอกไว้ว่าป่วยดูสิ สุขภาพชาวลัคนาราศีธนูค่ะ นี่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคอยดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เห็นไหม โรคคู่เวรคู่กรรมโรคอะไรที่เรายังไม่เคยเป็น มันก็จะเป็น ไข้หวัดหยงไข้หวัดใหญ่ที่เราไม่เคยเป็นมันก็จะเป็น แต่ว่าหนักไหมไม่หนักนะ สุขภาพแบบไม่หนักนะ แค่ต้อง ไม่หนัก แค่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรต้องพักรักษาสักนิดหนึ่ง ไม่หนักนะต้องพักรักษาสักนิดหนึ่งแต่มันจะส่งผลระยะยาวนะสิ หมายถึงยังไงหมายถึงว่า คือเป็นตอนเนี้ยพอมันหายแล้วอ่ะมันก็ยังมีความแบบแสดงอาการต่อไปเรื่อยๆคืออาการมันจะไม่หายขาดคือมันจะเป็นการส่งผลระยะยาวแต่แบบเชื้อหรืออะไรเงี้ยคือหายแล้ว นะคะ คือต้องรักษาระยะยาวต้องดูแลตัวเองระยะยาวเนี่ยแหละมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือว่า เกิดจากฝุ่นเกิดจากมลพิษเกิดจากอากาศภายนอกหรือเกิดจากการใช้ชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันหรือเราไปเจออะไรที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ตัวเราเองอะหมายถึงว่าเราไปในสถานที่ที่ไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราค่อนข้างติดเชื้อโรคติดอะไรได้ง่ายนะคะอาจจะเป็นแค่ไข้หวัด ได้แต่ว่าอาการแบบ มันจะส่งผลระยะยาวมากกว่านะคะคือถ้าสมมติใครเป็นก็คือถ้าเจ็บคอก็คือเจ็บคอไปสักพักหนึ่งเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็อยากให้ระวังการใช้ชีวิตการเข้าไปอยู่ในสภาพอากาศที่นี่วันไหนที่อากาศแบบค่อนข้างไม่ค่อยดูดีลมแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเข้าไปใช้ชีวิตอะไรอยู่ตรงนั้นก็อยากอยู่แต่บ้านก็ได้นะคะเป็นการป้องกันตัวเองดีที่สุดเนาะเพราะช่วงนี้ โควิดก็กลับมาระบาดไข้หวัดก็ระบาดเหมือนกันนะคะอยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาถึงตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ